คำพูดแบบไหนสะท้อนว่าผู้บริหารใช้ความรู้สึกในการประเมิน การสื่อสารกับทีมสิ่งสำคัญมากๆของผู้บริหารก็คือเราต้องทำให้ทีมรู้ว่าเราเนี่ยใช้หลักการที่ถูกต้องและใช้ข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเราทำให้ทีมรู้สึกว่าที่ใช้ความรู้สึกที่ไม่ได้ประเมินจากความเป็นจริง ดังนั้นคำพูดไหนบ้างที่จะสะท้อนในเรื่องแบบนี้ อย่างแรกที่มองว่าคำนี้คนที่มีอำนาจมีสิทธินั้น มักจะเสนอมุมมองตัวเองเข้าไป จริงๆแค่คำมันก็บอกแล้วครับพี่มองก็คือพี่ใช้มุมมองของพี่ แต่บางครั้งมันไม่ได้สะท้อนถึงหลักการและความเป็นจริง ดังนั้นเวลาที่เราจะใช้คำนี้เราควรจะต้องมีการยกข้อมูลมาประกอบด้วยว่าจากข้อมูลนี้พี่มองว่าอย่างน้อยมันจะดีกว่าการที่เราพูดมาลอยๆว่าพี่มองอย่างนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยมันดู abstract จนเกินไปคำพูดที่ 2 ก็คือเมื่อก่อนเขาทำกันได้นะ ผู้บริหารมักจะเอาความรู้สึกเข้าไปว่าเมื่อก่อนเขาก็ทำกันได้ทำไมเดี๋ยวนี้ทำกันได้น้อยจังเลย บางครั้งไม่ได้ดูบริบทว่าบริบทไม่เหมือนกันสถานการณ์มันแตกต่างกัน เมื่อก่อนงานชิ้นมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เมื่อก่อนชิ้นเล็กกว่านี้ แต่พอเดี๋ยวนี้งานมันชิ้นใหญ่ขึ้น ขั้นตอนมากขึ้น มันก็เลยทำให้ทำได้ไม่เท่ากัน ดังนั้นไม่ควรนำเรื่องในอดีตมาเป็นประเด็นกับสถานการณ์ปัจจุบันคำพูดที่ 3 ไม่มีใครเขาทำกันหรอก เวลาที่ทีมงานมีข้อผิดพลาด หรือทำงานบางอย่างที่แบบขั้นตอนมันไม่ใช่ แล้วก็กลายเป็นว่าเราเป็นผู้บริหารเราก็ไปบอกว่างานแบบนี้ไม่มีใครเขาทำกันหรอก จริงอยู่ทีมงานอาจจะทำผิด แต่ถ้าจะบอกว่าไม่มีใครเขาทำผิดกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำพูดนี้มันก็สะท้อนว่าพี่เล่นตีเหมาเลย ไม่ได้มาดูความเป็นจริง อันที่ 4 ผมว่าเรายังไม่สุดยังได้มากกว่านี้อีก ผู้บริหารเนี่ยมาแนว motivation มาแนวว่าอยากจะเน้นผลักดัน อยากจะ challenge ตลอดเวลา บางครั้งก็ไม่ได้ดูบริบทเลยว่าทีมงานเนี่ยเหนื่อยจนลากไส้แล้วเดินต่อจะไม่ไหวอยู่แล้ว พอเรารู้สึกว่าเป้าหมายเรามันยังไกล เราก็เลยมาโน้มน้าวทีมงานว่าเรายังไม่สุดเราไปได้มากกว่านี้อีก แต่จริงๆแล้วมันดูแค่เป้าหมายไม่ได้ มันควรจะต้องมาดู activity มันต้องมาดู process แล้วว่าทีมงานของเรายังทำไม่สุดจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีข้อมูลตรงนี้มาประกอบ มันก็กลายเป็นเหมือนเราเนี่ยเอาแต่ motivate จนทีมงานเนี่ยจะหมดแรงกันซะก่อน อันที่ 5 ดูแล้วยังไม่เข้าตานะ เวลาที่จะประเมินว่างานผ่านหรือไม่ผ่าน ควรจะต้องมีเกณฑ์ชัดเจน แต่ถ้าใช้คำว่าดูแล้วพี่ว่ามันยังไม่ได้ พี่ยังไม่โอเค อันเนี้ยมัน abstract เกินไป ไม่มีใครเข้าใจพี่หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะพูดว่างานยังไม่ผ่าน เราควรจะต้องมีเกณฑ์ประเมิน หรืออย่างน้อยควรจะชี้จุดให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าแค่มาคอมเมนต์ว่ามันดูแล้วมันยังไม่ได้ โดยที่ทีมงานก็ไม่รู้ว่ามันไม่ได้ตรงไหน อันเนี้ยจะต้องมีความชัดเจนในการประเมินและชี้จุดให้ทีมด้วย อันถัดมาคือผิดอีกแล้วผิดทุกที ผู้บริหารบางคนก็มีอคติกับทีมงาน พอเห็นคนทำผิดก็ไปตีตาตีโลโก้เรียบร้อยแล้วว่านี่คือเจ้าพ่อแห่งการทำผิดทำผิดอีกแล้วทำผิดตลอดทั้งที่ถ้าเอาสถิติมาดูอาจจะเจอว่าเขาเพิ่งจะทำผิดแค่ 2-3 ครั้งไอ้ที่เคยเห็นทำผิดเนี่ยมันตั้งแต่ปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้ว แต่กลายเป็นว่าพอเราไปตีโลโก้ใส่เขาว่าคุณเนี่ยเป็นแบบนั้นเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนโดนจับผิดเหมือนพี่เนี่ยมีอคติอยู่ตลอดเวลาไม่มองความเป็นจริงคำพูดถัดมาก็คือ คนอื่นเขายังทำกันได้เลย ประเภทที่ว่าชอบเอาไปเปรียบเทียบกับคนนู้นไปเปรียบเทียบกับคนนี้ คนอื่นเขายังทำได้เลยทำไมคุณจะทำไม่ได้ ที่ทำไม่ได้ เพราะว่าปริมาณงานมันไม่เท่ากัน คนนู้นงานน้อยกว่า เรางานเยอะกว่า แต่กลายเป็นมาบอกว่าเราทำไม่ได้ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนนั้น บางคนมีประสบการณ์เยอะกว่า ส่วนอีกคนนึงไม่ได้มีโอกาสไปดูหน้างานเขาเลย แล้วก็มาโดนตำหนิว่าทำไม่ได้ แบบนี้มันก็จะไม่แฟร์ดังนั้นเรื่องเปรียบเทียบก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังเหมือนกัน และคำพูดสุดท้ายที่ต้องระวังก็คือ รบกวนหน่อยไม่ด่วนมาก แต่รีบก็ดี เป็นคำพูดที่ย้อนแย้งมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราสั่งงานไป แล้วเราอาจจะรู้สึกว่าพี่ไม่ได้รีบนะ แต่กลายเป็นพอน้องเนี่ยไม่ทำเราก็เริ่มตาขวางแล้วว่าทำไมยังไม่เริ่มสักที แล้วแบบนี้จะส่งทันไหมไอเนี่ยเรียกว่าใช้ความรู้สึกมาตัดสินมาประเมินล้วนๆ แล้วไอ้คำที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ด่วน บางครั้งไม่ด่วนของเรา แต่สำหรับน้องเนี่ยเรียกด่วน มันก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยมันไม่เคลียร์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นทั้งหมดคือคำพูดที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นผู้บริหารที่ใช้อารมณ์และความรู้สึกในการประเมินสถานการณ์คำพูดเหล่านี้แนะนำครับว่าเลี่ยงได้ควรจะเลี่ยง เพราะไม่อย่างนั้นทีมงานก็จะไม่รู้สึกเคารพและเชื่อถือต่อไป ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ